จะไคร้ใบบักขูดหอมขาวหอมแดงแล้วก็เมล็ดผักชีหรือว่าเม็ดผักป้อมลงไปแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปคือตำ อย่างนั้นแน่ของเฮานะครับผม ใส่ลงไปครับ มีบักเขือนะครับมีตุนมี อ่าโอ้โห อธิบายบ่ถูกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผม อ่าถ้าท่านท่านผู้ชมนะครับได้ชมคลิปของไอ้เก่งเมื่อเช้านะครับผมวันนี้ไอ้เก่งจะมีเมนูเกี่ยวกับนี่ครับผม หนูนาครับที่ไอ้เก่งไปใส่ ไอ้กับดักได้แต่เช้านะครับผมนี่คือหนูนาของเรานะครับผมเดี๋ยวไอ้เก่งจะนำไปลาบนะฮะแล้วนี่คือผักต่างๆนานาครับผมจะมีผักละครับผมชะอมนะครับตำลึงผักแคบนะครับผมถั่วฝักยาวฮะมะเขือครับผมพริก มะละอย่างนี้ครับผมอันนี้กำเมืองของผักแคนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผม แล้ว มาชมนี่นะครับผมอันนี้ก็คือ เครื่องเคียงมันต่างๆนะครับก็จะมี อ่าจะไคร้นะครับผมตะไคร้นะฮะข่าครับผมหอมแดงหอมขาวพริก แล้วก็ใบบักกูดนะครับผมแล้วก็ไอ้นี่คือเมล็ดไอ้ ผักป้อมนะครับผมหรือว่าเมล็ดผักชีนะครับผมแล้ว ผงปรุงรสนะครับผมมีฮา มีกะปินะครับผมสองอย่างนะครับผม รวมทั้งหมดนี่เดี๋ยวเก่งจะบอกรายละเอียดให้ขึ้นตามหน้าจอนี่เลยนะฮะว่าได้ใส่อย่างพ่องนะครับผมแล้วมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาตำเครื่องต่างๆนะครับแล้วก็ไปลาบน้องหนูนะครับผมวันนี้ไอ้เก่งจะคั่วแคหนูครับท่านผู้ชมมาชมกันนะครับผมไปเลยครับ ใส่ข่าครับผมต้องใส่เครื่องเคียงนักๆนะครับผมเพราะหนูมันอาจจะคาวนะครับนี่ ข่าหรือว่าตะไคร้นะครับผมใส่สองหัวครับ ซอยนะครับผมเครื่องเคียงทั้งหมดนี้เราจะเอาไปตำนะครับผม นี่ นี่ครับผม นี่นะครับโอเคครับท่านผู้ชมในโคกในนี้นะครับผมไอ้เก่งได้ใส่พริกนะครับผมข่าจะไคร้ใบบักขูดหอมขาวหอมแดงแล้วก็เมล็ดผักชีหรือว่าเม็ดผักป้อมลงไปแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปคือตำครับท่านผู้ชม นี่ครับโคกเลย ครับผมเมนูของไอ้เก่งก็จะมีนี่นะครับกะปิครับผมใส่ลงไป นี่กะปิครับผม ครับใส่ลงไป นี่ใส่เป็นน้ำแบบนี้เลยนะครับนี่ใส่ลงไปแล้วครับ หลังจากที่ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วครับผมก็โขลกต่อแล้วครับท่านผู้ชม นี่ โขลกเฮอไอ้ฮากะปินะครับผมแล้วก็พริกเครื่องเคียงต่างๆ มันเข้ากันนะครับผมมันทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับผม เราจะโคตรหรือว่าคั่วนะครับผมใส่ในนี้ไว้นะครับเพื่อเตรียมที่จะนำไปคั่วต่อไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเกขออนุญาต ไป ลาบน้องหนูกันนะครับผมนี่ครับเรียบร้อยน้ำพริกเราไปนะครับท่านผู้ชมผมมีดพร้อมเขียงพร้อมนี่ครับหนูของเราป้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 า ฟาร์มโอเคครับตอนนี้เก่งลาบน้องหนูของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พริกโอ้โหย พริกตำเรียบร้อยนะครับผมนี่พริกตำเรียบร้อยผักพร้อมจะไปรออย่างครับท่านผู้ชมดังไฟครับผมหรือว่าก่อไฟก่อนนะครับ ใครอยากให้ได้กลิ่นไอของชาวชนบทเฮานะครับผม ชาวชนบทเฮาก็จะประมาณนี้นะครับ ชนบทจริงๆก็เปิ้นกับแก๊สเปิ้นกับเข้าใจนะครับผมใจหลัวฮะหรือว่าฟืนนะครับผม นี่ ดังครับผม ง่ายๆครับโอเคครับผมไฟลุกๆแล้วตั้งกระทะประจำช่องของเราเหยาะน้ำมันลงพอประมาณครับผมเพื่อพริกหอมครับ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่ประมาณหนึ่งแล้วครับผมเอาใส่พริกลงไปครับผมโอ้คั่วเลยครับนี่ นี่ครับผม คั่วเลย โอ้โหไฟหลวงครับท่านผู้ชม พริกพอหอมแล้วนี่ครับผมตามด้วยหนูเลยครับหนูที่ลาบไว้ให้ใส่ลงไป <coughs> หน้าที่ต่อไปคือโกนครับท่านผู้ชม นี่ โกนให้เนื้อหนูมันแตกเลยนะครับผม ว้าว น้ำครับผม แล้วก็โคนฮะหรือว่าโกนครับผมโกนให้เนื้อมันแตกนะครับผมมันแยกจากกัน เฮ้ย นี่ครับผม โอ้โหมีตับนะครับนี่ตับเป็นยวงเลย โอเคครับผม น้ำค่อนข้างจะแห้งแล้วนะครับผมนี่ คั่วแคหนูนะครับคือจะบ่มีน้ำเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็จะตามด้วย นี่ครับผมผักต่างๆนานาของเรานะครับผม ใส่ลงไปครับ มีบักเขือนะครับมีตุนมี อ่าโอ้โห อธิบายบ่ถูกครับผมปลาเลอะเยอะแยะครับผมอาจจะใส่ลงไปนะฮะ โอ้โห หม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะยอบครับผมหรือว่ามันจะเหลือน้อยเดียวฮะ นี่ครับผม นี่ แล้วก็โกนครับผมท่านผู้ชม การที่เก่งไปเสาะหนูนะครับผมไม่เก่งไปใส่อ่ากับดักหนูหรือว่าใส่อย่างนะฮะไม่เก่งจะมาทำอาหารนะครับผมไม่เก่งมาได้ล่าเพื่อความสนุกสนานหรือว่า อ่ ถ่ายทำคลิปเพื่อมัน เพื่อจะเรียกไอ้ยอดซับยอดอย่างนะครับผมคือไอ้เก่งจะสื่อถึงการ การใช้ชีวิตของชาวชนบทนะครับผมคือการใช้ชีวิตของชาวชนบทเปิ้นก็จะประมาณนี้นะครับผม การหากินหาอยู่กับธรรมชาตินะครับ คือบ่จะล่าเพื่อความสนุกนะครับผมนี่ฮะ แล้วเราจะเอาฝาควบไว้สักครู่นะครับผม คือผักมันยอบหรือว่าคือมันยุบลงนะครับผม โอเคครับผมเราจะคั่วให้มันจน ไอ้ผักยุบลงนะแล้วก็น้ำมันแห้งๆนะครับผมตอนนี้ ดูแล้วก็ยังมีน้ำอยู่นะครับผมนี่ นี่ครับ ผักเต็มนะครับผมมีทั้งพริกฮะ มะเขือนะครับผมบักถั่วผักละนะครับผม ไอ้ ผักแคบนะครับผม เอาเมืองเมืองเลยครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ออกไปสักครู่นะครับผม นี่ครับผม วันนั้นในเก่งเก็บดอกคามาครับผมว่าจะแกงใส่หน่อนะครับผมแต่ อุปสรรคคือตอนนี้หน่อยังบ่ออกนะครับผมนี่ก็เลยเอามาใส่แล้วครับผม รูดใส่แบบนี้เลยนะครับนี่เด็ดใส่แบบนี้เลยโอ้มันลำนะครับรสชาติมันจะโอ้สุดยอด ถ้าเราใส่ดอกคาลงไปนะครับผม แกงใส่เอหน่อกับลำนะครับดอกคา รูดแบบนี้แล้วครับปรืบปรืบโอ้โหแบบนี้เลยครับผม นี่ นี่ก็มีอยู่ครับใส่ลงไป ใส่ไปเยอะๆเลยฮะ มันช่วยขับลมด้วยนะครับผม นี่ปรืบโอ้โหรูดใส่แบบนี้เลย นี่แหละฮะ นี่ครับผม การหากินหาอยู่ของคนบ้านนอกครับผมก็จะประมาณนี้ฮะท่านผู้ชม นี่ครับผมเราก็จะคั่วต่อนะครับผม จะทำให้น้ำมันเหลือน้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูนี่จากสายตาแล้ว ยังเยอะอยู่นะครับผมน้ำ นี่ ใครว่าผู้ชายทำอาหารไม่เป็นครับโอ้ยแต่เก่งทำเป็นทุกอย่างฮะ ฮะแต่ก่อนอยู่กับพ่อครับผมสองคนเมื่อเด็กๆ พ่อมันสอนให้ทำอาหารครับ สอนให้เปิ่นตัวเก่าให้ได้ครับผม แต่ตอนนี้ทำอาหารเองไม่ค่อยจะเดือดร้อนเท่าไหร่ครับผมนั่นแหละแต่อุทัยนั่นแหละปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปิดไว้ นะ นี่ครับผมท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม คั่วแคหนูพุกนะฮะของเรานะครับผมโอ้โหผักเน้นๆเลยครับ ฮ้อนขนาดนี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับนี่ฮะ โอ้โหผักเน้นๆเลยครับผม ถ้าใดที่ชอบคลิปของไอ้เก่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้เก่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไอ้เก่งขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม